ท่านี้เลยเน้นบั้นตูดอย่างเดียว อยากตูดสวยๆ ตูดงามๆก็คือท่านี้เลย เขาเรียกว่าท่าเด็ดของการปั้นตูดเลยเรียกว่า sumo squat มาดามชอบท่านี้แต่ต้องทำให้ถูกนะจ๊ะทำไม่ถูกมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่า มันต้องการเล่น weight training ก็คือ ทำทุกท่าให้ได้ถูกต้องไม่งั้นก็เสียแรงเปล่าเริ่มเลย ขมิบก้นตอนขึ้นหายใจออก
In der ersten Nacht hörst du ihn. Und in der zweiten Nacht siehst du ihn. Nein, in der dritten Nacht redet er.
เข่าห้ามงอ หลังตรง ทำสามเซตเซตละสิบห้าครั้ง
Du kannst ihn fühlen, nicht wahr?
คนที่เริ่มทำก็ไม่ต้องเอาน้ำหนัก เอาแค่น้ำหนักตัวเองพอ
Seine Krankheit ist. Und seine Botschaft ist ansteckend.
So เป็นหนึ่งเซตจะได้ตูดงอนๆสวยๆตูดงามๆแน่งๆสายฝอ ทำ สามเซตทำทุกวันนะจ๊ะ สำหรับสาวๆคนไทยใครอยากได้ตูดงอนตูดสวยต้องท่านี้เลย ปั้นตูดกลมๆงอนๆสู้ๆจ้า